นะครับ จะถ่ายทำ ถ่ายทำปีศูนย์ห้าไปแล้วก็ที่นี่สองสี่เก้าเจ็ดเลยนะครับ หกสิบเก้าปี เจ็ดสิบปีนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ดูกันก่อนนะครับ สองสี่เก้าเจ็ด เนื้อผงเนื้อว่านนะครับ มีแร่กระยบกระเย็บด้วยนะครับ เนี่ยด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะครับ ตูดนะครับ คน นะครับควรจะเป็นรูแบนๆ ดูเลยดูในภาพรวมเลยนะครับ สังกติคมชัด นะครับ เก้าเจ็ดนะครับ ที่ด้านหลัง สวยจริงงามจริง ดูเส้นหน้าผากก็เห็นนะครับ เส้นหน้าผากสามเส้นก็ยังเห็นนะครับ ยังไม่สึกหรอเท่าไหร่นะครับ ฝ่าเท้าเห็นชัดเจนนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สองสี่เก้าเจ็ด สวยงามจริงนะครับ หูฝั่งซ้ายไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นนะครับ มีลางๆนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวานี่เห็นชัดเจนนะครับ เส้นหน้าผากก็ชัดเจน นะครับ แล้วมีกรอบด้านหลังที่กดพิมพ์ลงไปนะครับ กด พิมพ์ลงไป
ร้อนเสียงมา
ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ